อ้าวดู ผมจะกำปืนให้แน่นเลยนะ ดูนะ อันนี้กำแน่นนะ กำแน่น อ่าปืนไม่หลุดมือ ทีนี้ มีหนึ่งนัดในนี้นะ เพื่อความปลอดภัยปลดออกมาก่อน ผมจะกำแบบ แบบนี้นะ ปืนหลุดมือไหม
ไม่
อีกทีนะ ไม่ต้องไปดูเป้านะ ดูแค่มือ หลุดมือไหม
ไม่
ยิงช้าปราณีต ไม่ต้องกำปืนแน่น กิฟแค่พอไม่หลุดมือพอ เพราะว่าเราไม่ได้ยิงเร็ว ถ้าเราจะยิงเร็ว เราค่อยกำแน่น เพราะว่าเราต้องการรีพีทนัดต่อไปให้ไว แต่ถ้ายิงช้าแล้วเราไปกำแน่น เหนื่อย <laughs> คือจะตัดไม้อะแต่ไปเอาค้อนมาไงเข้าใจยัง
ครับ
เอาทีนี้ ยิงแบบสบายๆผ่อนคลาย โดนไหม
โดน
ซ้ายมั่ง คนมันจะแม่นยังไงมันก็แม่นแหละ ดูท่านอนหงายยิงไหม เอามาหมูมา นอนหงายยิง
ประคองนะ
ไม้มั่งไม้ไม้นอนหงายยิงเรา เปลี่ยนกันเปลี่ยนอาวุธกัน หมูเอาไหมหมูเอาไหม เปิดเปิดเปิด
เปิดเปิดเปิด
ไปโดดน้ำเลยไปไปไป โอเคมา เอาปรบมือให้หมูหน่อยไม้หน่อย เอา